แตงโมฉ่ำๆมาจากตลาด นะครับ ที่ซื้อไปเมื่อสักครู่
สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง NBLife Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปเที่ยวที่ภูผาม่านนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ วันนี้เราจะไปที่ไหน แล้วเราจะไปกางเต็นท์ที่ไหน กินอะไรยังไง ไปชมกันเลยค่ะ พร้อมแล้วลุยเลย ตอนนี้เราก็ออกเดินทางกันแล้วนะคะ คนขับรถเป็นยังไงคะ พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ พร้อมพร้อมวันนี้พร้อมมาก
พร้อม สู้ไหมคะ
สู้ครับ
ถ้าฝนตกล่ะคะวันนี้
ฝนตกก็ไปครับเหมือนเดิมครับเราไม่ถอยครับ
อ่าเราก็สู้เหมือนเดิมค่ะอ่าเดี๋ยวเราเดินทางนะคะ เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศการเดินทาง แล้วก็การกางเต็นท์จุดชมวิวต่างๆมาฝากนะคะ ตอนนี้เราก็จอดพักรถนะคะ พอดีคนขับรถหิวข้าวค่ะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะมาแล้วนู่นมาแล้ว เดี๋ยวอาหารเราจะเป็นอะไรเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูนะคะ เดี๋ยว ขอบคุณค่ะ ชน
นี่นะครับ อาหารเราก็มาแล้วครับ วันนี้ก็มี กะเพรารวมแล้วก็กะเพราหมูกรอบแล้วก็ ตำตำยังอะ
ปลา
ตำปลานะครับ มีตำปลาด้วยนะครับ วันนี้เรากินก่อนแล้วก็จะเดินทางต่อไปที่อำเภอภูผาม่านนะครับ มาดูเลย
อันนี้คือทางที่เราจะไปลานกลางเต็นท์นะคะ ทางที่จะไปธรรมชาติก็จะลำบากนิดนึงค่ะ ที่มองมองไว้นะคะ รอบนี้ว่าจะไปกลางที่
ฮักเขา
ฮักเขาค่ะฮักเขาลานกลางเต็นท์ภูผาม่านค่ะ
ภูผาม่าน
เคยมาแล้วรอบนึงค่ะ รอบแรกตั้งแต่เปิดใหม่ๆ อันนี้ก็เลยจะมารอบสองลองมาดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ โอ้ถนนสุดยอด <laughs> โอ้ my god <laughs> โอ้โห ฝั่งซ้ายตรงนี้นะคะจะเป็นของชมผาค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นลานกางเต็นท์เหมือนกันค่ะ ของเราจะไปข้างหน้านะคะ จุดนี้ที่เรามานะคะ จะมีแต่ลานกางเต็นท์เลยค่ะ มีเยอะหลายลานค่ะ ลองมาเลือกดูค่ะ ถ้าใครจะมากางเต็นท์ที่ภูผาม่านนะคะ เราก็มาถึงแล้วนะคะฮักเขา ลานกางเต็นท์ค่ะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เราไปดูกันแล้วเราจะหาที่กางเต็นท์ก่อนนะคะ บรรยากาศเป็นภูเขาบรรยากาศ แดดค่ะ แต่ว่าก็เย็นสบาย ตรงนี้ก็จะเป็นวิวภูเขาค่ะ แล้วก็จะมีสระ สระว่ายน้ำมีสองสระนะคะ มีสำหรับเล่นได้ นี่คือบรรยากาศรอบๆเราคิดว่าจะกางจุดนี้ นี่เลย จุดนี้นะคะ จุดที่เราว่าจะกาง เดี๋ยวเรากางเต็นท์กันเลยค่ะ นั่นเอง
นี่ครับบรรยากาศประมาณนี้เลยครับ มีสระว่ายน้ำ เล่นน้ำได้ตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นจะเล่นได้เนาะ นี่ครับ บรรยากาศ มาตั้งแต่ตอนเปิดใหม่ๆครับ อันนี้มารอบที่สองนะครับ บรรยากาศ ร่มรื่นดีครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำที่ทำขึ้นใหม่นะครับ แต่ก่อนจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ห้องน้ำ นี่นะครับ ฮักเขาภูผาม่านนะครับ นี่ ตรงนู้นก็จะเป็นวิวภูเขานะครับ ใหญ่มาก อันนี้จะมีเต็นท์เป็นกระโจมให้เช่าได้ด้วยนะครับ แต่เราเอามาเองครับ นี่ครับบรรยากาศ ตอนนี้ประมาณบ่ายๆนะครับ ช่วงบ่ายๆ ถอนขึ้น
เยี่ยม
โอเคครับ ตอนนี้เราก็เซตแคมป์เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็จะไปเข้าไปในตัวเมืองภูผาม่านอีกรอบนะครับ เพื่อจะไปซื้อของซื้อน้ำโค้กซื้อน้ำแข็ง ซื้ออาหารที่เราต้องการเบื้องต้นนะครับ วันนี้เราก็ไปดูกันเลยครับว่าเราจะไปซื้ออะไรกันบ้างนะครับ วันนี้
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาซื้ออาหาร ถ้าใครมาภูผาม่านนะคะ แนะนำเลยคือตลาดสดเทศบาลจะเปิดช่วงเย็นค่ะ ตั้งแต่ประมาณบ่ายสามเป็นต้นไปค่ะ จะมีอาหารให้เลือก เดี๋ยวเราไปซื้อกันเลยค่ะมา ถ้าใครที่ยังไม่เคยมานะคะ ถ้ามากางเต็นท์หรือมาแคมปิ้งภูผาม่านนะคะ แนะนำให้มาซื้อกับข้าวที่ตลาดค่ะ ราคาถูกประหยัดแล้วก็ของเยอะค่ะ เดี๋ยวมีอะไรบ้างเราไปดูข้างในค่ะ นี่ลูกชิ้นปิ้ง เอาลูกชิ้นปิ้งก่อนนะ
อืม
ไม่ให้ไรก่อน อันนี้ฮอตดอกซุป
เราได้ลูกชิ้นแล้วนะครับ เมนูแรกของเรา
น้ำจิ้มนะคะ เกลือเกลือเกลือ มันบอก ใส่ยังค่ะ
ใส่ข้าวโพดลูกเกด
ผสมอยู่ค่ะ ใส่อยู่ ค่ะสำหรับทริปนี้นะคะ เราจะเน้นซื้อเป็นอาหารสำเร็จรูปนะคะ เพราะเราจะไม่มีเวลาทำค่ะเราจะ
สิบบาท
ใส่ยังค่ะ
นี่เป็นใส่บาทแต่ว่าใส่
ใส่ร้านอะไร
สามอย่างใส่เส้น
อันนี้หวานนะคะ เอาหวาน อันนี้ จานละสิบบาท แม่มะขามสิบบาท
ขายไปเป็นไรก็ไปใส่ มันไม่ขายสิบขายสิบมันจะไปถึงยี่สิบที่เก้าสิบแบบเลย ว่าค่ะไม่ใช่ถูก
มันเคยซื้อราคานี้นะคะ
ขายแท้แต่ว่า
นี่ข้าวเหนียวปะคะ
ข้าวเหนียวร้านยายห่อละสิบบาทครับ กระติกสีชมพู สิบบาททุกอย่าง
อันนี้ เราก็ได้แตงโมนะคะ แตงโมแล้วก็ ขนม ขนมอย่างขนม เขาเรียกขนมอย่างเหรอ
บ่รู้ลืมแล้วขนมหยังบุ
เนี่ย ขนมขนมเบื้องเอ้ยบ่แม่น
เออ บ่แม่น
อันนี้อัน
ขนมมกขนมมก
อันนี้ขนมหมู
เออขนมมกเออ
ได้ขนมมก
อ่า
แล้วก็ วาฟเฟอร์
วาฟเฟอร์
ลูกชิ้น
ลูกชิ้น
หมูปิ้งข้าวเหนียว เราจะซื้อแค่นี้นะคะ เพราะว่าเราสั่งกับที่ร้านไว้ว่าเราจะสั่งเนื้อย่างค่ะ หมูกระทะตอนเย็นนะคะ จะอร่อยขนาดไหนไปกันเลยค่ะ
นี่นะครับตอนนี้ก็เซตแคมป์เบื้องต้นเสร็จแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยครับ เบื้องต้น ก็มากับเจ้าโคแมนเหมือนเดิมครับ ดูบรรยากาศนะครับฮักเขา ภูผาม่าน วันนี้ฝนน่าจะไม่ตกนะครับ นะครับวาฟเฟอร์นะครับจากตลาด อร่อยๆครับ อร่อยครับ แซ่บๆครับ อ๋อ วันนี้เราเจอเสือนะครับเจ้าของสถานที่
เสือป่า
มาต้อนรับด้วย แมวน้อยเจ้าแมวน้อยได้กินอาหารหรือเปล่า ก็เลยมาหานะครับ วันนี้ เอาทาร์ปมาเอาผ้ามาเอาทุกอย่างมายกเว้นเสาครับก็เลยกางทาร์ปไม่ได้นะครับวันนี้ ขอให้ฝนไม่ตกครับวันนี้ ถ้าฝนตกคือน่าจะเละแน่นอน เพราะว่าวันนี้เราไม่มีทาร์ปนะครับ มีเฉพาะผ้าแต่ไม่มีเสาครับวันนี้ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยว่า ตอนดึกๆจะตกไหมดูจากพยากรณ์อากาศคือสี่ทุ่มนะครับตกแน่นอน เรามาลุ้นกันอีกทีครับ
เอ้าแดงอีดี โอ้โห เอาแบบปาดแบบโรงแรมหาดาวเขาปาดแบบ
เอาสิบดาวไปเลย
ดาวบ่มีดอกเขามีแค่หาดาวสิบดาวเอามาแต่ใส่
แตงโมฉ่ำๆมาจากตลาด นะครับที่ซื้อไปเมื่อสักครู่ นี่ครับ
อืม เหือเหือ
นี่ครับ เล็บกระดำมาเลย ดูบรรยากาศนะครับวันนี้มี เพื่อนสมาชิกมากางเต็นท์เยอะมากครับวันนี้เยอะจริงๆดูนะครับบรรยากาศค่ำๆนะครับ วันนี้น่าจะเงียบสงบดีนะครับไม่มี เสียงเพลงดังๆนะครับหวังว่าวันนี้ นี่นะครับประมาณนี้เลยครับ เยอะมากครับวันนี้
มันมาแล้วฝนอ่ะฝนมันมา เออมันมาแล้ว มันบ่แม่นแล้ว <laughs> มาแล้วค่ะ กูจะใส่จานนี้เห็นปะ
ครับตอนนี้เราก็กำลังเตรียม อุปกรณ์นะครับ หมูกระทะครับวันนี้เราเราหมูกระทะนะครับ ดูกันเลยครับหมูกระทะ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ หมูกระทะ แล้วก็อาหารที่เราซื้อมาตอน เย็นจากตลาดนะครับ นี่ครับ
เอาอัน หม้อลง
ตอนนี้กำลังเตรียมนะครับเพราะว่ารีบเตรียมนิดนึงเพราะกลัวฝนจะตกนะครับ นี่ประมาณนี้ครับ อืม
มันจบ
ตอนนี้กำลังดำเนินการนะครับ ยอดเลยครับ ทางร้านบริการดีมากครับ นี่นะครับ มีครบเลยวันนี้ นี่นะครับกำลังดำเนินการแซ่บๆอร่อยๆครับวันนี้ บรรยากาศ ภูเขาภูผาม่านครับผม
นี่ฟอง
ยอด ครับเดี๋ยวขออนุญาตรับประทานอาหารนะครับ เป็นหมูกระทะนะครับวันนี้ แล้วค่อยมาเจอกันต่อนะครับ หวังว่าวันนี้ฝนจะไม่ตกนะครับ หวังว่าคงจะไม่ซ้ำรอยนะครับ วันนี้ฝนตก
เบื้องหลังภาพสวยๆนะคะ วันนี้ลืมขาตั้งกล้องค่ะ ต้องประยุกต์ใช้ค่ะ อันนี้คือขนมหมก ที่เราซื้อมาจาก ตลาดนะคะ ที่เราไปตลาดโอ้
ขนมมกขนมมกจัดไปแน่นๆ
เน้นๆใส่ โอ้ อืม พอดีคำ <laughs> ปึ๊
นี่คือ บรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ เงียบดีครับ สุดยอดมากเลยครับ ทุกคนต่างเคารพกฎนะครับ ใช้เสียงแบบพอประมาณเนาะ นี่ครับบรรยากาศประมาณนี้เลย สุดยอดครับวันนี้ เต็มอิ่มจริงๆครับ นี่เราก็มานั่งพักผ่อนหน้าเต็นท์นะครับ ประมาณนี้เลยครับ
ลานพักผ่อน
บรรยากาศชิลๆครับวันนี้
มีดาวมีดาว
มีมีเกื้องหรือว่าพระจันทร์ด้วยนะครับ
<laughs> จ้าเอ๋มาเจอกับเราอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราทานข้าวเสร็จแล้วอาบน้ำเรียบร้อยแล้วก็เก็บของนะคะ เตรียมตัวนอนแล้ว วันนี้เราก็ขออนุญาตพักผ่อนนะคะ ราตรีสวัสดิ์ทุกคนนะคะ แล้วก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปเที่ยวภูผาม่านไปที่ไหนบ้าง อย่าลืมติดตามชมนะคะ บ๊ายบาย
นี่ครับเป็นบริเวณถ้ำค้างคาวนะครับ เห็นป่านี้ก็เดินเข้าไปตรงนู้นนะครับ เราไปดูกันเลย ถ้ำค้างคาวนะครับ อีกนิดเดียวครับ เห็นนะครับ ตอนนี้เรา น่าจะไปได้แค่นี้นะครับ ไม่ไหวครับ ตรงนู้นคือปากถ้ำเนาะ วันนี้เราแค่นี้นะครับ เราไปได้แค่นี้จริงๆ ไม่ไหวนะครับ ตอน
ตอนนี้นะคะ ขาข้างซ้ายเจ็บ เจ็บเพราะว่า หินนะคะ มันก้าวก้าวเร็วไปค่ะ มันก็เลยเคล็ดเดี๋ยวนั่งพักสักพัก แล้วก็เดี๋ยวไปต่อค่ะ
ไปต่อใช่ไหมครับเราจะไปต่อใช่ไหม
ไปต่อ เดี๋ยวนั่งพักก่อนค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวนั่งพักสักครู่นะครับ เราจะไปต่อนะครับ